สวัสดีค่ะเฮ็ดอิหยังน้อมื้อนี้น้อ
งมหอย
งมหอยเฮ็ดหยังคืองมหอย <laughs> มื้อนี้นะคะทางฟาร์มของเฮานะคะได้มีออเดอร์นะคะ จากลูกค้าจากทางมุกดาหารนะคะเพิ่นสั่งหอยขมพันธุ์เกษตรมานะคะสั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขมพันธุ์เกษตรนะคะมื้อนี้ก็ได้ให้ทางพ่อบ้านนะคะเพิ่นจับ หอยนะคะ งานถนัดของเพิ่นนะคะ จับหอยเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นได้หลายปานใดแล้วนะ ได้จักโตแล้วตอนนี้
บ่ได้นับ
เอาประมาณนี่นะคะ เป็นหอยขมพันธุ์เกษตรนะคะ พี่น้อง โตใหญ่นะคะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะ พร้อม จะส่งให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าก่อนจะส่งเขาก็จะมีการจำศีลให้ลูกค้าก่อนนะคะยืนมาไกลๆนะ นะคะ นะคะ อันนี้หอยเนี่ยเขาเลี้ยงไว้จักเดือนแล้วคะตอนนี้
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งนะ
มันออกลูกเต็ม กระตาแล้ว
จ้ะอันนี้เป็นหยังเขาถึงได้เปลี่ยนมาเลี้ยงในแบบตะกร้าค่ะ
เก็บง่ายครับ
มันเก็บง่ายเนาะแต่ว่ามันก็มีออกนอกตะกร้าข้างนอกนำเนาะ
ก็มีก็เก็บ มันก็ออกมาอยู่รอบๆกลาง
ค่ะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ทำเงินให้กับฟาร์มเฮานะคะ ตอนนี้รายได้จากการขายหอยขมนี่ แต่ละเดือนนี่ประมาณจักบาทคะแต่ละอาทิตย์เอาแต่ละอาทิตย์ก่อนดีกว่า
แต่ละอาทิตย์
จ้ะ
ประมาณ1,000ครับ
ประมาณ1,000นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ลูกค้าจาก ออนไลน์หรือว่าทั่วไป
ออนไลน์ ได้จากออนไลน์ส่วนหลายครับ
ค่ะ เขาจะสั่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่นบ่คะ
บางเทื่อก็ แม่นแล้วเขาก็ คนในบ้านก็สั่งซื้อกินแหน่
ค่ะ
เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มักสะดวกสบายนะครับบ่ต้องไป งม ย้านปลิงย้านนั่นบางคนเขาย้านปลิงย้านหยังเขาก็บ่ไปงม
ค่ะ
แล้วช่วงนี้น้ำมันท่วมนำครับ
ค่ะ
มันก็งมบ่ได้
อือฮึ
เขาก็เลยต้องซื้อกิน
จ้ะแล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ทางฟาร์มตอนนี้จำหน่ายอยู่ในราคาจั่งใดคะ
ตัวละบาท
ตัวละบาท นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าไปฮอดก็ให้ลูกค้าสามารถเอาไป
ขยายพันธุ์ได้เลย
ขยายพันธุ์ปล่อยลงบ่อได้เลยนะคะ
พร้อมที่จะไข่แล้วครับ
ค่ะ
ที่เลือกไว้ให้คือพร้อมที่จะไข่แล้ว
แต่ไสเรามีวิธีการเลือกจั่งใดที่ว่ามันจะพร้อมที่จะไข่บ่ไข่ เบิ่งเอาให้เบิ่งหน่อยค่ะ
นี่ครับ นี่พร้อมที่จะไข่นี่
ค่ะ ลักษณะก็คือ
ฝาเขาสิเต็มครับ
ฝาเขาสิเต็มนะคะ
แม่นครับ
แม่นหอยขมนี่ เขา จั่งใดการขยายพันธุ์ของเขาเขาเฮ็ดจั่งใด
ก็เขาจะออกลูกทุก15มื้อครับ
ค่ะ
นี่ครับ เขาจะออกลูกทุก15มื้อเราเลี้ยงในใส่เข่งนี่ แล้วก็เอา ก้านบักพร้าวแห้งนะครับ นี่เห็นบ่ลูกเขาเต็มเลยนะ
นี่นะคะ จะเห็นว่าลูกของเพิ่นหลายนะคะ
ลูกมันหลายนะครับ
ค่ะ พ่อแม่เพิ่นก็จะจับอยู่นำกะทางบักพร้าวนะคะ แล้วก็อยู่ข้างล่างนำเนาะ
แม่น อยู่ก้นตะเข่งก็มีครับ
ค่ะ
เราก็ นี่ครับ
และอาหารที่เราใช้เลี้ยงหอยขมตอนนี้เราใช้อิหยังในการเลี้ยงแหน่คะเพื่อให้หอยขมเราใหญ่ไว
นี่ครับ เขาจะเป็นสูตรอาหารเฮ็ดเอง
ค่ะ สูตรอาหารเฮ็ดเอง แบ่งปันสูตรให้
เราสิ
พี่น้องเราได้ฟังได้บ่คะว่าสูตรอาหารที่ทางฟาร์มใช้ตอนนี้ใช้อิหยังแหน่
ก็สิใส่รำอ่อน
ค่ะ
แล้วก็ใบไชยานะครับหรือใบชูรส
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ ข้าวสุก ข้าวสุกที่เรากินแล้วเหลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็มา ผสมกันครับ
ค่ะ
ปั้นเป็นก้อนตากให้แห้งนะครับ
อือฮึ แล้วเราให้เขาดู๋บ่
เราก็ให้อาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วได้เสริมพวกหัวอาหารปลาดุกหรือว่าอิหยังจั่งซี้นำบ่คะ เสริมเพื่อให้เปลือกเขาแข็งแรงจั่งซี้แหม
มีครับมีเสริมอยู่ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นการสร้าง ไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ แพลงก์ตอนในน้ำเนาะ เราก็จะมีการเติม ขี้งัวขี้ควายนำเนาะ ขี้งัวขี้ควายแห้ง
ครับผมเติม
ค่ะ อืม
เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะ เพื่อสร้างแพลงก์ตอนนะคะ
เพื่อสร้างแพลงก์ตอน
จะเห็นได้ว่าข้างๆนี่
ให้น้ำเขามันจะออกเขียวๆนะครับจักหน่อย
นี่จะเห็นได้ว่าข้างๆนี่จะเป็น มีแหนแดง มีผักบุ้งนะคะ มีจอกกุหลาบ แล้วก็มีผักตบนะคะ เพื่อ สร้างความเป็นธรรมชาติให้เขานะคะ
แล้วก็เราก็มีผำมาใส่นะครับ
มีผำ ผำเนี่ยเป็นอาหาร
ผำมันเป็นอาหารของลูกหอยนะครับ
ค่ะ
ลูกหอยเขาจะกินแล้วเขาจะใหญ่ไว
แม่น
เพราะว่าในฟาร์มเราก็เลี้ยงผำอยู่แล้วนะครับเราก็เลยมาปล่อยใส่นำ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือ มาถูกทางแล้วแม่นบ่ เขากินแล้วเขาใหญ่
กินแล้วใหญ่ครับ
ใหญ่
ลูกหอยนี่เขาจะมักแรงนี่คือ ไอ้ผำนะครับ
ค่ะ
ผำของเราเลี้ยงเองนะครับเราเลี้ยงสะอาดเราก็เอามาให้เขากิน
จ้ะ อา
เพราะว่าในสวนของเราส่วนหลายเราจะเลี้ยงแบบปลอดสารพิษนะครับ
ค่ะ
เราสามารถ กิน ได้สบายใจนะครับ
ค่ะ อืม
เราเก็บกินจากต้นสดๆก็ได้
อืม
ผลหมากผลไม้เราบ่ต้องย้านนะครับ
เอาตะกร้า เอาตะกร้าไปไว้ใกล้ๆโยนเดี๋ยวมันแตก นี่นะคะก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับทางฟาร์มนะคะ รายได้อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ1,000 บาทนะคะ
ครับ
คือมีจำหน่ายทั้งออนไลน์แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงในหมู่บ้านเนาะจำหน่ายทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ หอยที่ว่า ไปให้ลูกค้าซื้อไปพร้อมทานเลยนะคะ ก็คือเป็นหอยเขาเอิ้นว่าไส้แกงเนาะถ้าไส้แกงนี่ขายอยู่โลจักบาทคะ
ครับ ใส่แกงขายอยู่โล60
60 บาทนะคะ ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวละบาทเนาะ
ครับผม
โอเค นะคะก็ฝากไว้นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การจับหอยขมนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิจับหอยขมนะคะ ไปแพ็ค ส่งลูกค้านะคะ เดี๋ยวตอนที่ เฮา จำศีลหอยขมนะคะ เดี๋ยว จะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ